ใช่แล้วค่ะคุณแม่
ทำอยู่แล้วถึงเฮาเขียนเขาก็สิ
ใส่บาตรเช้านี้นะคะ วนค่ะ
ยืนนี่นะครูบาเนาะ
ยืนเลยจ้ะยืนเลยจ้ะ
เพิ่นจะเอาไปพุ่นเด้อโต
ไปใส่
ไปประดงเด้อ ลูกเพิ่นน่ะสิเอาไปเผาหน้าเพิ่นพุ่น
วัดดง
ผู้ปะเล่นะประดงประแดงพุ่น
ก็แล้วแต่แล้ว
เออ
เอาไปเมื่อไหร่มื้อนี้
มื้อนี้เขาเว้า
บอก
เพิ่นลูกเพิ่นสิเอาไปเด้อ
ก็แล้วแต่ได้มื้ออื่นจะค่อยบ่วางค่อยไปอุโบสถกันเลยไปสกลพร้อมเลย
จ้าจ้าลูกเพิ่นสิเอาไปเผาหน้าเพิ่น
เออแล้วแต่ไปใส่กระไป ยะถาวาริวหาปูราปาริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติระโสยะถา
อภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโนจัตตาโร
วุธาปจายโนจัตตาโรธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณสุขัง พ
พะ
ลัง
เขาก็บ่ได้
เพิ่ นเอารถไปเบิกไว้แต่หึงแล้ว
ปักบ่ถอดเออเอากระยาแล้วดอก
เอาอัน รถไปเบิกไว้เพราะแต่เพิ่นป่วยอยู่นะ
ให้เราเอาไปโลด
เบิกหมองสิจูดนะ
เพิ่นว่านะเฮ้ยคันแม่นเอาผ้าขาวมาน่ะเอาไปแต่ว่านนี่ว่าซั่น
โอ้ยสั่นก็มีผู้ลงไปจังหันแหล้วเนาะเป็นม่วนนี่เพิ่นก็อยู่วัดนั่นแต่เก่าก็เป็นยายนี่แหละที่ลงไป พาเพิ่นหายยายไปอยู่โอ้ยยังบ่ไปป่า
ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโสยะถา อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโนจัตตาโรธัมมาวัฑฒันติ อายุวัณโณ สุขัง พะลัง
เป็นนางรำเห็นแล้วบ่นางเต้นรำ
แม่นว่า
ได้จักคนได้เก้าบ่แม่นบ่เขาเก้า ไปรำที่ ไปรำที่หม่องเชียงใหม่ แม่นอยู่บ่
ก็
รำอยู่เฮือน
รำอยู่วัด
เออรำอยู่ แต่ก็ยังไปรำที่เขารำอยู่วัด รำอยู่วัดก็เคยลงไปเบิ่งแล้วเก่า
เอายังบ่เห็นอยู่ค่ะโน่นมาแล้ว
ไปวัดบ้านนะก็ที่ทางโน้นมา
เดี๋ยวค่อยไปแต่งตัวกัน
เราเจ็บแข้งเจ็บขาไปบ่มา
ค่ะ มาวัดโนนไม่มานะคะค่ะมาวัดบ้านมีรำนะคะวันนี้
ยะถาวาริวหาปูราปาริปูเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมังคิปะเมวะสมิจตุสพเพปุเรตุสังกปาจันโทปนารโสยถามณิโชติโสยะถา อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพะลัง
เพิ่นบ่ได้มนต์พระอาจารย์ไปนำบ่คะไปปงแม่จ้ะ
อยากเป็นหลวงปู่ คุณกมลธรรมวัน
เพิ่นบ่ได้มนต์ไปพุ่นนำเนาะ เพิ่นสิเอาไปพุ่น
จักแล้ว
โตได้ เออ
สาธุสาธุบุญร่วมกันนะ ค่ะใส่บาตรร่วมกันนะคะเช้านี้ได้บุญร่วมกันนะคะ FC สาธุสาธุบุญร่วมกันนะคะ ค่ะนี่ก็จะเตรียมตัวไปรำนะคะ วันนี้มีรำนะคะพอดีน้องขอพรไว้ที่หลวงปู่นะคะหลวงพ่อนะคะหลวงพ่อใหญ่แก้วมงคลนะคะ ที่วัดสามัคคีสรศรีก็ขอพรสำเร็จก็เลยไปรำถวายปู่นะคะค่ะสำหรับคลิปนี้นี่ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ